สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับยายแมวอีกแล้วเด้อจ้า ยายแมวมื้อนี้สิเฮ็ดหยังน้อ คือมาเฮ็ดอิหยังอยู่ในคลาสเนาะ แม่เหมียวก็สิพาพี่พาน้องไปใส่ปุ๋ยผัก ใส่ปุ๋ยบักเขือของเฮาค่ะ หลังจากที่แมวเหมียวบ่ค่อยได้รดน้ำ แล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลนะคะพี่น้อง เริ่มสิแบบบ่ให้ผลผลิตแล้วค่ะ เพราะว่ามีแต่กินอย่างเดียวจ้าพี่น้องค่ะ เพราะว่าแมวเหมียวส่งยากยาก ที่ทำงานกับคนบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้อง เขาเจ้าไปฮอลิเดย์กะที่ทำงานกะขาดคนงานค่ะพี่น้อง แมวเหมียวกะเมื่อยล้า มื้อนี้ก็สิมาทำการบำรุงน้องๆ จักหน่อยจ้ะ นี่เห็นบ่ มีแต่กินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ผลผลิตก็เลยบ่ค่อยหลายนะจ๊ะ นี่ อันนี้ดูจากสีค่ะ สีสิแตกต่างกันเลย แมวเหมียวก็ตัดใบออกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้แบบ เวลาฝนตกเฮาก็สิบ่ได้หดในกระถางปานใดนะ พยายามสิเน้นตรงกลางนะคะ เพราะว่าฝนเขาสิลงกลางกระถางได้ง่ายค่ะ ตอนนี้แมวเหมียวก็หดน้ำนะคะ หดน้ำให้กระถางเขาชุ่มจักหน่อย เวลาใส่ปุ๋ยใส่หยังเขาก็สิเฮ็ดให้ปุ๋ยเขาโดนน้ำแล้วก็ละลายนะคะ อันนี้เป็นมะระจีนค่ะพี่น้อง มีส่ำนี้ก็ดีใจ แมวเหมียวตัดกินไปแล้วเด้อค่ะ สามหน่วยค่ะพี่น้อง
เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง มันสิติดจั่งใดสามลูก ฟักแม้วเด้อจ้ะพี่น้อง จะได้กินบ่พี่น้องคะ พี่เพิ่นให้มาหัวหนึ่งนี่เห็นบ่ นี่ลูกหนึ่ง ดูดิ โอ้ย นี่หมากใหญ่แล้ว นี่นี่นี่ทุกคน ลูกส่ำนิ้วมือแล้วแหม นี่ คิดว่าสิได้กินบ่ แต่ว่าถ้าเป็นคู่จั่งซี้บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เนาะ แต่ว่าจั่งซี้อาจสิได้กินเด้อพี่น้อง สิเอาแนวไว้อยู่ ซุปีก็มีแต่เพิ่นเอาแบ่งมาให้กินค่ะ โอ้ย บ่ได้กินปีนี้ ว้าย พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย เท่านิ้วโป้งแล้วอะ เท่านิ้วโป้งฉันเลย ตะมุตะมิแท้ เดี๋ยวมาให้ปุ๋ยกันเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยนะ สุดยอดค่ะ สุดยอด
แม่เหมียวก็สิเริ่มให้ปุ๋ยแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิให้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้อง จักสิตายหรือสิยังก็บ่จักค่ะพี่น้อง ใส่หลายโพด <laughs> เพราะว่าแม่เหมียวบ่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเขาอีหลีค่ะ เบิ่งสภาพโลดเท่าที่เห็น ซ้ำหลายอาทิตย์ก่อนหน้านั้นฝนตกหึมค่ะพี่น้อง ก็ต้องมาเอาน้ำออกจากกระถาง เพราะว่าแมวเหมียวต้องรองกระถาง เพราะว่าเพื่อป้องกันระเหยของน้ำลงในดินค่ะพี่น้อง บ่ซั้นกระถางแห้งซุมื้อค่ะ ก็ต้องใส่ที่รองนะคะ พอแมวเหมียวใส่อันนี้แล้วแมวเหมียวก็สิหดน้ำพรมๆ อีกจักหน่อย เพื่อที่สิให้ปุ๋ยของเขาละลายเร็วขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นบักเขือที่ในสวนที่ทำงานค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาสองรอบแล้วค่ะ เริ่มสิเน่าสิเสีย แมวเหมียวก็เลยมาทำการล้าง แล้วก็คัดลูกดีๆ ไว้ให้มันแห้งสะเด็ดน้ำ แล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้นะคะพี่น้องค่ะ